でもクリスマスはやっぱり人。え、提督が焼いてくれる？本当に？ダンケ。あっちゃん楽しみ。
สวัสดีกันด้วยนะครับ และวันนี้มาอยู่กันกับ Kantai Collection นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น เกมที่ เป็นต้นกำเนิดของการป่วยเรือเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ กลับมาเล่นนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากแล้วเป็นปีแล้วนะครับ อืม ที่มาเล่นเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าผมอยากกลับมาดู skin ช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันจะมี น้องบางคนที่เขาจะมี skin คริสต์มาสนะครับ อย่างเช่นที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือตัวของฮัตจังนะครับ หรือ อี แปด นะครับผม ที่เป็นเรือดำน้ำอ่ะนะ ซึ่งผมชอบน้องมากนะครับ เพราะว่าน้องเป็นสาวแว่นนะ แล้วชุดนี้น้องเนี่ยคือแบบดีต่อใจมากนะครับ เออ ดูหน้าน้องดิ ยังกับคนเมานะครับ แต่ว่าที่กินอยู่นั้นน่าจะไม่ใช่เหล้านะ น่าจะเป็น ชามะนาวนะครับ จริงๆผมว่าน่าจะมีน้องคนอื่นที่มี skin นะครับผม ที่มี skin ช่วงคริสต์มาสนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีใครบ้างนะครับ ผมเดาว่าคองโกน่าจะมีนะครับผม เอาไปตั้งเป็นเรือเลขาเลยแล้วกัน
私たちの出番ね。 Follow me。皆さんついてきてくださいね。
พูดมากเป็นธรรมดานะครับ พูดมากเป็นธรรมดา เอาไม่มีเหรอวะ เอาแล้วเดี๋ยว ใครมีบ้างวะ ผมไม่แน่ใจว่ะ ต้องดูต้องดูผม <laughs> แป๊บนึงขอขอขอหาสักคนหนึ่งที่น่าจะมี skin ช่วงนี้หน่อย ไหนน้องรักผม น้องรักผม ไว้ฝูผมนะครับ เวียนุย หรือฮิบิกินะครับ เออ ไหนดูสิ ฮิบิกิมีไหม ฮิบิกิไม่มี ไม่มีแน่ๆ ไม่มีแน่ๆ เพราะว่า ผมจำได้ ไม่ว่าปีไหนเทศกาลไหน นางก็ไม่เคยได้ skin กับเขาสักที ผมไม่เข้าใจ งั้นไปดูคนอื่น ไปดูคนอื่น เอานี่นี่ นี่กำลังบาดเจ็บอยู่พอดีด้วย กำลังเสียหายปานกลางพอดีด้วย ชื่ออะไรวะคนนี้ ลืม เดี๋ยวอ่านชื่อแป๊บนึงนะครับ
追放
อ๋อ ซุยโฮ ไม่ต้องดู ไม่ต้องดู นางบอกเอง เอาไม่มี แต่ว่าบาดเจ็บให้ดู เห็นท้องน้อยสักหน่อยแล้วกัน เอ้ย แบบนี้ไม่น่าเรียกว่าท้องน้อย มีคนอื่นอีกไหม นากะ อานากะ นากะ มีไหมลูก นากะ
お仕事ですね。
มาโชว์ให้คนเขาดูหน่อย นี่นากะมีนะครับ น่ารัก เฮ้ย แล้ว คน
みんな、中ちゃんクリスマスライブにようこそ。聖夜の夜に中ちゃん張り切って歌うよ。
น้องพูดอะไรวะ ไปดูคนอื่น ผมว่าถ้านากะมีแสดงว่าคาเซนไดนะต้องมีวะ แล้ว มันจะมาแจ้งเตือนในตอนนี้ บอลไม่ได้เตะตอนนี้เว้ย บอลแม่งเตะตอนตีหนึ่งไอ้เหี้ย โทษนะครับ โทษนะครับ เมื่อกี้โวยวายนิดหน่อย อ่า ไปดูคนอื่น เซนได เซนได ผมปั้นเซนไดไว้อยู่ เซนได เซนไดชื่อเขียนไงวะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเซนไดน่าจะใช่คนนี้แหละ นี่นี่นี่ แต่ว่า รูปมันยังไม่ค่อยโหลดนะครับเพราะผมเพิ่งโหลดมาแล้วเน็ตก็กากด้วยนะ ดูดิเซนไดมีไหมนะครับเซนไดนี่ผมปั้นเป็นไคนีไปแล้วด้วยนะเออ โหลดนานอีกแม่งหลุดอีกหรือเปล่าเนี่ย นี่เซนได ทำไมนางใส่ชุดอย่างนั้นนะมันคริสต์มาสตรงไหนวะเนี่ย เหมือนชุดหน้าหนาวมากกว่า มีไหมจินซือดิจินซือจินซือมีไหม จินซือนี่ชื่อเขียนยังไงวะ ชิบหายแล้วเราจำไม่ได้ด้วย อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ปั้นจินซือไว้น่าจะอยู่ไกลๆอยู่ มาเจอแล้วนะครับจินซือดูกันมีไหม หาตั้งนานเดี๋ยวโลอ่ะหาตั้งนานแต่น้องไม่มีเอ้ยน้องน้องก็ไม่ได้แต่ผมยังไม่ได้ปั้นมานะครับถ้าเป็นใครนี้จินซือจะสวยขึ้นเยอะเลยนะครับผม
提督、よかったらこちらのケーキを。あの、はい、私作ってみたんです。
ไหนมีใครอีกไหมเมื่อกี้ผมไปเจอนี่มาด้วยเป็นซูซูยะนะครับซูซูยะก็มี ซูซูยะ ซูซูยะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวคนไหนคือซูซูยะวะแล้วนี่ใครอ่ะ
ここは譲れません。
อ๋อคังอ่ะ <laughs> เอาคังอ่ะไม่มีเหรอเนี่ย
私の格納庫に何かご用？
บ้าเอ้ย คนคนอื่นคนอื่นคนอื่น
そう。
นี่นี่อ่าฟูรุทากะดูดิอ่าฟูรุทากะอุตส่าห์ปั้นมา
古高、出撃します。
มีไหมไม่มีเหมือนกันเหรอเนี่ย
提督、メリークリスマス。
อ่าครับครับ
この季節を一緒に過ごせて、古高、嬉しいです。
อ่าเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจว่าอะไร มีคนอื่นไหมแล้วเมื่อกี้ผมเจอซูซิยะอยู่ไหนวะ อุ้ยนี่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 
エトロフ型改良。
เอโทโรฟุ
衝突
ซูชิมะ
気を
น่ารักน่ารักคนนี้ผมชอบคนนี้ผมชอบมี skin ไหมลูก โอ้ยมันดีต่อใจจริงๆโรลิคนนี้นี่ ผมจำไม่ได้ว่านางเป็นเรืออีเวนต์หรือเปล่าจำไม่ได้อะแต่จำได้ว่าตอนที่ drop น้องมาเนี่ยคือดีใจมากนะครับ
楽しいですよ。
ดีใจทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะ อืมใช่ลูก นี่นี่ซูซูยะเจอแล้ว
航空巡洋艦ソスヤ、
เออ มาดูสิ
行くよー。
นี่ซูซูยะก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับอืม ไทโฮผมยังไม่ได้เอาให้ดูใช่ไหมแต่ไทโฮเนี่ยไม่มีนะครับผมไอ้นี่ไปละ ผมดูไปละมันไม่มีนะครับไทโฮไม่มี
大砲出るわよ。
ก็เป็นโล้นๆอย่างนี้เลยครับ
タウイタウイのみんなも元気かな。
อืม เพราะไทโฮของคังไทยอ่ะชอบจะโดนล้อด้วยนะครับว่า นางชอบตดครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน จริงๆรู้แหละ รู้แหละ คือตอนแรกอะไม่รู้ แต่ตอนนี้รู้แล้ว คือเพราะว่า ตัวของ ไอ้ รูปตอนนางเสียหายหนักอะ มันเหมือนตอนเหมือนคนกำลังตดครับ เออ มีคนอื่นอีกไหมเนี่ย คนนี้ใครวะ
よし、第二航空戦隊旗艦飛竜
อ๋อ ฮิริว ฮิริวมีไหมลูก
出撃します。
ฮิริวก็ไม่มี
おううん、クリスマスね。
มีใครมี เออเออ
ケーキ、七面鳥も、うーん、おいしい。
เฮ้ย ไหนดูซิ อาคาซึกิ พี่ใหญ่ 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 พี่ใหญ่มีไหม
暁の出番ね、見てなさい。
เลดี้ เลดี้
子供じゃないんだから、ケーキにそんなに興味があるわけじゃないのよ。もぐもぐ。
นี่ขนาด เลดี้ก็ยังไม่มีเหรอเนี่ย คิตาคามิอ่ะ คิตาคามิ
重大操縦洋館北富、
มีไหมคิตาคามิมา
出撃します。おお、
คิตาคามิก็ไม่มีวะ
いいですなあ。苦しみます。
<laughs> อะไรวะเนี่ย
<laughs> あ、あ、冗談だよ、大一。そんな怒るなって。おーい。
แล้วมันมีใครมีบ้างวะ ผมลืมไปหมดแล้วอะ ยามาโตะผมก็ไม่มีนะ ผมดูแล้วยามาโตะไม่มีวะ อ่าอ่าคนนี้ คนนี้
戦艦だがと
นางาโตะ นางาโตะ
出撃する。
นางาโตะก็ไม่มีเหรอเนี่ย
俺は。
มันมีใครมีบ้างวะเนี่ย
うん、そうか。
เออ ทำไมมันหาไม่เจอสักคนเลยวะ คนที่มีสกินเนี่ย จุนโย นี่จุนโยป่ะจำไม่ได้ คนนี้ล่ะ ไม่รู้อ่ะ ผมจำไม่ได้ แต่ผมจำได้ว่ามีคนนึงน้องเป็นเหมือนแบบ คนที่ผมชอบอีกเหมือนกัน คนนี้ป่ะวะ แต่ เอ๊ะ รูปมันไม่โหลดอีกแล้วอ่ะ
艦載機の皆さんも行きますよ。
เอ้าเรามีมาแค่นี้ด้วยนะ เอ้าไม่ใช่มันจิโทเซ คนนี้ใครอ่ะ ยูบาริแน่เลย ยูบาริมีไหม ผมว่ายูบาริผมจำได้
出撃よ。
อ่า ยูบาริยูบาริ
違うじゃん。私が一番。メリークリスマス、提督。
มันมีแต่โผล่มาแล้วเมอรี่คริสต์มาสให้เราอะแต่มันไม่มีคนที่แบบใส่ชุดเลยอะทำไมวะ
私からのプレゼント。
ผมหาไม่เจอ นี่ไม่ใช่ นี่ใครอะ ซึเฮ้ย คนนี้ใครวะ
第三次駆逐隊、
อ๋อคิซารางิเอ้ย ไม่ใช่
如月。
อ๋อถูกแล้ว ถูกแล้ว คิซารางิถูกแล้ว เออ
うーん、いつでも大丈夫ですよ。
เฮ้ย คิซารางิมี เออ เจอสักที แหม นานๆทีจะเจอทีนะ เฮ้ยถ้าคิซานางิมีไอ้นี่ก็ต้องมีดิไอ้ น้องหรือพี่หรือเพื่อนนะชื่ออะไรวะ คนหนึ่งชื่ออะไรวะผมลืมอ่ะ มันต้องมี มุตสึกิหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันต้องมีสกิเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะคนนี้มุราซาเมะปะ
村雨
เอ้ย
行きます。
จำได้เฉย <laughs> แต่มุราซาเมะไม่มีโอ้ไอ้บ้าเอ้ย มุราซาเมะ ไม่มีแล้วใครจะมีอีกอะ อันนี้ใครวะ
空母機動艦隊出。えーっと、
อ๋อ ริวโจริวโจอ๋อ
君、あんまり触んないで。
จำไม่ได้จำไม่ได้ เฮ้ยริวโจก็มีเออ
司令官、メリクリア。クリスマス衣装、かわいいやろ。うん、そうやらそうやろ。
ริวโจมีมีใครมีอีก
アメちゃん、あげるで。
อ่าดูดูสองคนนี้ดูมีมีไหม
行くぜ、巡洋、
อ่าจุนโยจริงด้วยแสดงว่าอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นฮิโยป่ะ
出撃する。ああ、提督、お疲れさん。え、の、飲んでなんかないよ。シラフだよ。
ไม่มี แล้วฮิโยมีไหม ใช่ฮิโยป่ะวะจำไม่ได้วะ
さあ、義勇型航空母艦の出撃よ。
เอ้า
ちょうどよかったわ。
อ่าฮิโยใช่ถูกละ
艦載機の整備を手伝って。何が数が多くって。
ไม่มีเหมือนกันวะ แต่ผมจำได้ว่ามีอีกคนหนึ่งอะที่ผมชอบอะชื่ออะไรไม่รู้โชโฮโฮโชไม่รู้อะ ต้องสักชื่อหนึ่งแหละ อันนี้ให้ดูไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย แต่กำลังไปซ่อมอยู่โอชิโอใช่ไหม
だいなな駆逐隊。さん。
อูชิโออ๋ออูชิโอ
あ、
กำลัง
提督。
เสื้อกำลังขาดด้วยมีชุดไหมลูก
すみません。間違えました。
มีจริงด้วย อันนี้ก็น้องรักผมอีกคนหนึ่งนะครับแหมน้องรักอีกแล้วกูน้องรักเยอะจัดน้องรัก ไล่ตั้งแต่คังไทยอาซูเรนี่มีเป็นพันคนแล้วมั้งไอ้เหี้ย
艦隊出撃しますね。
เฮ้ย นี่ไงคนนี้เดี๋ยวชื่ออะไรนะผมลืม แต่ไม่มีชุดเหรออ้าวแล้วตอนนั้นที่ผมเห็นมันมี skin มันคือ skin อะไรวะช่วงเทศกาลปลาซัมมะเออวะหรือว่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ แต่ชุดนั้นก็สวยนะ จริงๆมันมีเรือลำหนึ่งที่ผมอยากได้เหมือนกันอะ
メリークリスマスです、提督。
โจโชโชโฮเออโชโฮคนนี้ชื่อโชโฮนะครับ
あの、私、提督にプレゼントがあるんです。
มันจะมีคนหนึ่งอ่ะที่ชื่อว่านิชชินอ่ะผมอยากได้มากแต่ว่าเป็นเรืออีเวนต์แล้วก็ไม่ได้
よかったら、どうか受け取ってください。
อืมเรืออีเวนต์ในเกมนี้มันมันได้ยากอ่ะผมเล่นไม่เป็นด้วยแหละ มันมีใครอีกไหมเซนไดดูไปแล้วอันนี้ใคร ใครวะเนี่ย คิริชิมะปะวะ ใช่แน่ๆ ผมจำเสียงได้ ใช่ ถึงแม้ว่าจะไม่พูดชื่อแต่ผมเดาว่าใช่ นั่น นั่นไงไม่มีชุด แต่ดันแว่นมาเลย น่ารัก สวยสวย สาวแว่นอีกแล้ว นี่คลาสคองโกนี่ผมเพิ่งให้ดูคองโกไปแค่ลำเดียวใช่ปะ มันมีคนอื่นอีกไหมวะ ผมจำได้ว่าผมมีฮิเอกับฮารุนะอยู่นะ ฮารุนะนี่มันได้ชื่อมาจากไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้ ภูเขาฮารุนะใช่ปะ แต่มันคือไอ้ภูเขาลูกเดียวกับที่ ที่มันคือภูเขาอากินะในใน Initial D ป่ะวะ ผมจำได้ว่าผมเคยไป search เจอว่าไอ้ภูเขาอากินะ มันคือภูเขาที่มีชื่อว่าฮารุนะ มึงดูสิอาอาซาชิโอะเนี่ยผมจำได้ว่าน่าจะมีนะ ไม่มีเว้ย
クリスマス。
เฮ้ยบ้าเอ้ย อันไหนกูจำได้ว่ามีไม่มี
これがクリスマスなのですね。
อ่าครับ คนนี้ใครอ่ะ
勉強になりました。
ผมเดาว่าน่าจะเป็น เรือประจำบรรทุกเครื่องบิน ลำหนึ่ง
戦艦
ฟุโซ อ่า ฟุโซ มีไหมลูก ฟุโซ รอรูปโหลดแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ฟุโซไม่มีอ่ะ อะไรวะเนี่ย มันมีใครอีกไหมที่ผมยังไม่ได้เอามาดูเนี่ยฮะ คนนี้ใครอ่ะ อาคา อะ อาคางิเหรอ อาคางิ อาคางิ อาคางิไนคิด เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว อาคางิมัน มันต้องอาคางิเรซันไม่ใช่เหรอวะ เมียวงิไนคิด ไอ้เหี้ยเอ้ย จำผิด กูดูอินเชียลดียังไงวะเนี่ย เดี๋ยวมัน นี่อันนี้ใครวะเนี่ย อ๋อ ฟูบุคิ ฟูบุคิ มีไหมลูก จริงๆ ฟูบุคินี่เป็นคนที่ทำให้ผม อ่า รู้จักกับคังไทเลยนะครับ เพราะว่าผมดูคังไทผมก็ ผมชอบฟูบุคิแหละตอนแรกอะ แต่ว่า พอมาเล่นเกมปั๊บแม่งดัน ดันมาชอบฮิบิกิแทนเฉยเลย งงเหมือนกัน มีใครอีกไหม มีใครอีกไหมไหม ใครอ่ะ เอ้ย ใส่ของแบบนี้ โจไคครับ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าเป็น ฮารุนะ เออ เจ้าไคนะ เป็นสาวแว่นเหมือนกันนะ แต่พอเป็นไคนี้แล้วผมรู้สึกว่า มันไม่ มันไม่ค่อยสวยแล้วไงไม่รู้ว่า ผมชอบเวอร์ชันนี้มากกว่า มายะนางน่าจะดูแก่นๆหน่อยมั้ง อืม แล้วใครเป็นพี่สาวน้องสาววะ แล้วทำไมเน็ตมันกากจังวะเนี่ย รถ รถขี่มาทำไมตอนนี้เนี่ย ยามาโตะผมดูแล้วไม่มีไม่ต้องดูหรอก อันนี้ดูไปแล้ว นี้ฮิเอหรือเปล่าวะ เอาไม่ใช่นี่ฮากุโระฮากุโระมีไหมลูกฮากุโระ
こんな私ですが、精一杯頑張りますね。
อันนี้ก็เป็นเรืออีกลำหนึ่งที่ผมชอบนะครับแต่ผมยังไม่ได้ปั้นใครนี้เอาไว้เพราะว่าผมกะว่าผมจะปั้นเมียวโคให้เสร็จก่อนนะครับ แต่ก็ ถึงพูดอย่างนั้นไปเนี่ย ก็คงยังไม่ได้ปั้นเร็วๆนี้นะครับ ต้องรอ ต้องเลิกเล่นอาซูเรนก่อนนะค่อยได้มาปั้น ฮากุโระเนี่ยผมชอบด้วยความที่ตอนนั้นมันมีไอ้มังงะของเด็ก ที่เขาแปล มันจะมีอยู่เล่มหนึ่งที่นางค่อนข้างจะซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามแล้วนางน่ารักนะครับ คนนี้คือใครวะอิเซะเหรอ
出撃するぞ。
ไม่มันมันจะมี อ๋อ นี่มัน ฮิวงะ เอาแล้วอีเซะ
第一
อ๋อไม่มีเหรอเนี่ย
なんだ。
มันมีใครอีกไหม อันนี้ยูดาจิปะเนี่ย เฮ้ยผมจำได้น่าจะยูดาจินะคนนี้ เออ ปุ้ยปุ้ยเนี่ย มันต้อง มันต้องมีดิวะ เอ้า เอ๊ะ ทำไมไม่มีวะเนี่ย นี่ไงผมเจอแล้วฮารุนะ มีไหมมีไหมฮารุนะ นี่ฮารุนะก็มีสวยใช่ เออฮารุนะสวยนะครับ ผมว่าฮารุนะน่ารักสุดแล้วในอ่า สี่พี่น้องคองโกอ่ะ นี่คุมาโนะหรือว่าคุมะเฉยๆปะ
承りましたよ。あら、
อ๋อคุมาโนะ โอ้
熊野に何かご用？
อ่าคุมาโนะก็มีสวยสวยคุมาโนะก็สวย เฮ้ยผมว่าดูคนนี้ดีกว่า
総型戦艦山城
ยามาชิโร่
出撃します。
อืม ทั้งทั้งที่ชื่อก็น่าจะพอรู้แล้วอะว่ายังไง แต่ก็ไม่มีชุดเหมือนกันนะเนี่ยอ้าว ผมว่ายามายามาชิโร่ดูดูสวยดูน่ารักกว่าอยู่ เออเออจริงนะ <laughs> เฮียแม่งคังคังอาซูเรนกูก็ชอบยามาชิโร่มากกว่าไอ้ฟุโซนั่นเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันมีเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่
出撃いたします。
ทาคาโอะ อ้าวไม่มีเหรอ
メリークリスマス。
แต่นางเมอรี่คริสต์มาสเรานะ
今日だけは
แต่ว่าไม่มีชุดอะ
お仕事を忘れて。
เฮ้ยฮิเอฮิเอ ผมยังไม่ได้ให้ดูไปใช่ไหมฮิเอเนี่ย หรือให้ดูไปแล้ววะ แต่ก็ไม่มีนะ ฮิเอนี่น่าจะเป็นเอ่อพวกคลั่งพี่สาวนะครับ ดูดูคนนี้แล้วกัน
荒野
โกยะนะครับ หรือ อี ห้าแปด นะ เอ้า ไม่มีเหรอเนี่ย
さすがに水着一枚寒くなってきたでち。
กู กู กูมีความหวังว่ามันจะมีไง เพราะว่าคลิปนี้กะจะมาให้ดู skin เฉยๆนั่นแหละ แต่มันมีอยู่แค่ไม่มีกี่คนไงที่มันมีอ่ะ นี่ฮิริว เอ้ย หรือโซริวเอ้ยใช่ไหมเริ่มโซริวดิ เออ มันต้องโซริวอยู่แล้วดิ เฮ้ย โซริวมี เอ้า ทำไมโซริวมันดูสวยขึ้นเยอะโจมเลยวะ <laughs> สวยกว่า skin ปกติเยอะเลยอ่ะ เออ ชุดปกตินางไม่สวยเท่าชุดนี้นะเนี่ย ชุดนี้ดูสวยอ่ะ ดูแบบ ดูไม่รู้อ่ะ ดูแบบ ไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าสวย สวย ไม่ ไม่ แต่สวย เออ นี่ผมไม่ดูคนนี้ด้วยแล้วกัน อันนี้ก็ลูกรักผมเหมือนกันเนี่ย โมจิซึกินะครับ
出撃だよ。みんないいいい。
ไม่มีเหรอ โอเค ไม่มีก็ไม่มี เฮ้ย คนนี้ คนนี้ ฮัตสึชิโมะครับ เออ ฮัตสึชิโมะมีไหมลูก ไม่มี แม่งเอ้ย กูไปดูลำท้ายๆเลยแล้วกัน อ่ะ อ่ะ มารุยุอย่างเงี้ย อ่ะ มีไหม
丸山もご一緒します。
อ๋อ ผมจำได้ ผม ผมจำได้แล้ว มารุยุ ผมเคยอ่านใน ผมซื้อไอ้สารบัญสาวเรือรบมาเว้ย ไอ้เล่มละหกร้อยอ่ะ แล้วนาง ผมจำได้ว่าผมอ่านประวัตินาง นางเป็นเรือดำน้ำ ที่ตอนที่ทดสอบตอนแรกอ่ะ เหมือนนางจะ จะไม่ดำน้ำเว้ย แล้วพอดำลงไปเสร็จปั๊บ ก็ดันเหมือนจะขึ้นมาไม่ได้อีก แม่งโคตรอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย แต่น้องก็มีนะเนี่ย เอ้ย ทำไมน้องมันดูตัวเล็กกว่าเวอร์ชั่นปกติวะ ฮะ ดูซะหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่าใคร
駆逐艦秋雲
อากิกุโมะ
出撃するよ。
อากิกุโมะนี่มันคนไหนวะ อ่า นี่นี่นี่ อันนี้เป็นอากิกุโมะนะครับ แม่ เมื่อกี้มันหลุดไปนะ อืม มาเป็นค่ายช่วงคริสต์มาสพอดีนะน้อง เอ้ย ผมจำได้ว่าผมมีอีกคนนึงอ่ะ ที่ไม่ใช่ ที่อยู่ในคลาสเดียวกันกับนางอ่ะ หรือว่าอากิกุโมะมันคือไอ้ลำที่โดนปัดไปเป็นชั้นคางเงโร่วะ คางเงคางเงโร่ <laughs> เมื่อกี้มันเสียงหลงเลยอ่ะ แล้วคนนี้ใครก่อน
戦艦陸奥出撃よ。
อ๋อ มุตสึ อ๋อ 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 อ้าว ไม่โรยอีกอะ เออ งั้นก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเน็ตกากด้วย แล้วก็ อ่า จริงๆผมก็รู้สึกเหมือนกันว่า คนดูก็คงจะถามอยู่ว่ามึงให้กูดูที่อะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์ไว้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็ผ่านๆไป ไปละ บ๊ายบาย